สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนึ่งในตำนานที่ต้องบอกว่าน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งของไทยเลย เป็นเรื่องราวของคำสาปที่มันไม่ได้จบแค่รุ่นเดียว แต่มันส่งต่อกันผ่านสายเลือด หรือที่เราคุ้นหูกันดีในชื่อของกระสือ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะเริ่มจากคำเตือนง่าย ๆ ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินจากปู่ย่าตายาย ว่าค่ำๆมืดๆอย่าไปเดินเล่นแถวทุ่งนา ถ้าเห็นไฟลอยวับวับแวมแวมให้รีบกลับเข้าบ้านซะ ฟังดูเหมือนเป็นแค่คำขู่เด็กธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่มันกลับซ่อนความกลัวที่ฝังรากลึกอยู่ในชุมชนมานานแสนนาน เอาละครับ บทแรกนี้เราจะพาไปสู่ใจกลางหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งความลับดำมืดทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้น จากผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่ง และดวงไฟปริศนาที่ปรากฏตัวในตอนกลางคืน คือทุกตำนานมันต้องมีตัวละครเอกใช่ไหมครับ และสำหรับเรื่องนี้ตัวละครนั้นก็คือยายแซม แกเป็นหญิงชราที่ค่อนข้างเก็บตัว ไม่สุงสิงกับใคร แถมยังมีพฤติกรรมแปลกๆ ที่ชอบออกจากบ้านตอนดึกๆดื่นๆ แน่นอนว่าพฤติกรรมแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้แกกลายเป็นหัวข้อซุบซิบนินทา แล้วชาวบ้านก็ปักใจเชื่อไปแล้วว่า ไอ้แสงไฟประหลาดที่เห็นกันบ่อยๆ มันต้องมาจากยายแซมนี่แหละ แล้วเรื่องมันก็พีคขึ้นครับ จากแค่เสียงซุบซิบ มันกลายเป็นเสียงกรีดร้อง เมื่อมีหญิงท้องแก่คนหนึ่งในหมู่บ้าน ถูกทำร้ายกลางดึก สิ่งที่ชาวบ้านเห็นตอนนั้นไม่ใช่คนนะครับ แต่เป็นดวงไฟสีแดงๆ ที่ลอยต่ำๆ มาพร้อมกับเสียงหายใจหอบหนักๆ วินาทีนั้นเองทุกสายตาก็พุ่งเป้าไปที่บ้านของยายแซมทันที แต่คำถามที่แท้จริงมันก็คือ แสงไฟที่น่ากลัวขนาดนั้นเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ มันเป็นแค่ปรากฏการณ์อะไรสักอย่าง หรือว่ามันคือบางสิ่งที่เก่าแก่และน่ากลัวกว่านั้นมาก ที่แอบซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้านมาตลอด และคำตอบก็คือ กระสือครับ หนึ่งในตำนานผีที่น่ากลัวที่สุดของไทย ดวงไฟที่ชาวบ้านเห็น จริง ๆ แล้วมันคือหัวของยายแซมที่ถอดออกจากร่าง ลอยไปพร้อมกับไส้ตับปอดที่ห้อยเป็นพวง เพื่อออกล่าเหยื่อในตอนกลางคืน โอ้โห เป็นความจริงที่มันน่ากลัวยิ่งกว่าจินตนาการไปอีก แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่ที่ยายแซมนะครับ เพราะว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่ตัวปีศาจ แต่คือการที่มันเป็นคำสาปที่พร้อมจะถูกส่งต่อไปยังทายาทคนต่อไป นี่คือคำพูดสุดท้ายที่ยายแซมกระซิบกับพลอย ลูกสาวคนเดียวของแกที่สวยมาก และไม่เคยรู้เรื่องเบื้องหลังของแม่ตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว มันเป็นเหมือนการบอกใบ้ถึงมรดกที่น่าสยดสยอง ที่เธอไม่มีทางปฏิเสธได้เลย แล้วในคืนที่ยายแซมสิ้นใจนั่นแหละครับคำสาปก็เลือกทายาทของมันทันที นี่คือขั้นตอนการกลายร่างครั้งแรกของพลอยที่น่ากลัวมากๆ คือจู่ๆเธอก็รู้สึกร้อนไปทั้งตัวเหมือนโดนไฟเผา แล้วก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังหลุดออกจากข้างใน พอเธอส่องกระจกดูเท่านั้นแหละ ภาพที่เห็นมันคือฝันร้ายที่สุด เธอกลายเป็นกระสือไปแล้ว เวลาผ่านไปหลายปีครับพลอยพยายามจะใช้ชีวิตให้เป็นปกติที่สุด เธอแต่งงานกับอินผู้ชายที่เธอรักมากๆ โดยหวังว่าความรักจะช่วยให้เธอผ่านพ้นเรื่องร้ายๆไปได้ แต่เบื้องหลังรอยยิ้มสวยๆของเธอ เธอต้องเก็บความลับที่น่ากลัวนี้ไว้คนเดียว ชีวิตของพลอยเนี่ยมันเหมือนมีสองด้านที่ต่างกันสุดขั้วเลยครับ คือตอนกลางวัน เธอคือภรรยาที่แสนดี น่ารัก อ่อนโยน แต่พอตกกลางคืนเมื่อไหร่ ร่างปีศาจในตัวเธอก็จะถูกปลุกขึ้นมาด้วยความหิวโหย มันคือสงครามในใจที่เธอต้องสู้กับมันทุกคืนเลย แต่อิน สามีของเธอ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่รู้อะไรเลยนะครับ เขาเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติหลายอย่าง พลอยมักจะอ้างว่าไม่สบายตอนกลางคืนบ่อยๆ บางทีก็มีคราบเลือดแปลกๆ ติดเสื้อผ้า หรือกลิ่นคาวๆที่ติดผมเธอ ไอ้ความผิดปกติเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้แหละครับ ที่มันค่อยๆ ก่อตัวเป็นความสงสัยก้อนใหญ่ในใจของเขา จนกระทั่งคืนที่ความจริงปรากฏ อินตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วก็เจอกับภาพที่ช็อกที่สุดในชีวิต ร่างของพลอยนอนอยู่บนเตียง แต่ไม่มีหัว วินาทีนั้นเองครับ ที่ความสงสัยทั้งหมดของเขา มันได้รับการยืนยันด้วยวิธีที่สยดสยองที่สุด พอรู้ความจริงแล้ว อินทำยังไงรู้ไหมครับ เขาไม่ได้วิ่งหนีนะ แต่เขาเลือกที่จะสู้ครับ เขาตัดสินใจแล้วว่า เขาจะสู้ ไม่ใช่เพื่อฆ่าปีศาจ แต่เพื่อช่วยดวงวิญญาณของภรรยาที่เขารักกลับคืนมา อินก็เลยเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากอาจารย์เกราะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องไสยเวท อาจารย์เกราะอธิบายว่ากระสือที่สืบทอดทางสายเลือดเนี่ย มันแข็งแกร่งกว่าผีทั่วไปมาก การจะทำลายคำสาปนี้ได้ ต้องใช้พิธีกรรมโบราณเพื่อตัดความผูกพันทางวิญญาณ ระหว่างแม่กับลูกออกจากกัน และแล้วคืนแห่งการต่อสู้ก็มาถึงครับ อาจารย์เกราะเตรียมพิธีไว้อย่างดี พอกระสือของพลอยกลับมาจากการหากิน ก็โดนคาถาของอาจารย์สกัดไว้ไม่ให้กลับเข้าร่างได้ เท่านั้นแหละครับ ปีศาจก็คลุมคลั่งทันที การต่อสู้ที่ดุเดือดระหว่างอาคมศักดิ์สิทธิ์กับคำสาปโบราณ ก็ได้เริ่มต้นขึ้น แต่ว่านะครับ ท่ามกลางเสียงกรีดร้องที่เกรี้ยวกราดของปีศาจกลับมีเสียงของพลอยตัวจริงดังแทรกออกมา เธอร้องขอความช่วยเหลือจากสามี เป็นเสียงที่บอกให้รู้ว่าเธอยังสู้อยู่ข้างในนั้น ยังไม่ได้ยอมแพ้ และในที่สุดหลังจากการต่อสู้ที่ยาวนาน พิธีก็สำเร็จครับ แสงสีแดงที่เป็นสัญลักษณ์ของคำสาปค่อยๆ จางหายไป พร้อมกับเสียงกรีดร้องครั้งสุดท้าย พลอยกลับเข้าร่างมนุษย์ได้อีกครั้ง เธอรอดแล้วคำสาปถูกทำลายลงแล้ว เรื่องเหมือนจะจบแบบ happy ending ใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน เหมือนว่ามันจะยังไม่จบสนิทซะทีเดียว เพราะมันยังมีบางสิ่งบางอย่างหลงเหลืออยู่ในความมืด คือถ้าเราดูชีวิตของพลอยเนี่ย มันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ จากที่เคยถูกคำสาปครอบงำร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เธอก็ได้กลับมาเป็นมนุษย์เต็มตัวอีกครั้ง ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะกลับมาสมบูรณ์แบบแล้ว แต่ว่านะ ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ยังเล่าลือกันอยู่ว่า ในบางคืนที่มืดสนิท พวกเขายังเห็นแสงไฟสีแดงดวงเล็กๆ ลอยวูบวาบอยู่ไกลๆตรงชายทุ่ง เหมือนกับว่ามันกำลังเฝ้ามองบ้านของพลอยอยู่ไม่ห่าง เป็นเกล็ดเล็กๆ ที่ทำให้เรื่องนี้ยังคงลึกลับอยู่ มันก็เลยทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้เราคิดกันครับว่า แสงไฟดวงนั้นคือวิญญาณของแม่ที่ยังเป็นห่วงลูกสาว หรือว่ามันคือเศษเสี้ยวของคำสาปที่ยังไม่ตายสนิท และกำลังรอวันที่จะกลับมาอีกครั้ง บางทีคำถามนี้อาจจะไม่มีคำตอบที่แท้จริง และจะคงอยู่เป็นตำนานให้เล่าขานกันต่อไป